จุดชมวิวภูแลนคานะครับ มีความสวย
โอ้ย189 โลโอ้ เอ้ย
189 โลเยอะมาก
ป๊าดสูงเราก็เรียกเลย
รูปนะ
ผมนึกว่าบอยหินขาวอยู่ ว่าเห็นหินเจ็บก่อนเลย เขาก็เงียบเนี่ย
มาจากตรงไหนกัน
มันจะ มาปล้นกัน พระอาจารย์บอกภูแลนคาก็ป่าภูแลนคามันป่าที่ไหน อ๋อแต่มันคนละฝั่งกัน มันอุทยานเดียวกันมันเถอะ เอา
จุดชมแลน
พระอาจารย์บอกภูแลนคาก็ผมได้รู้เลย
โบไหม โบไหม ไม่
ไม่เห็นมันมี
โน่นเขาเมืองก็ดี
ไม่เห็นมันมีอะไรนะ
ไปงั้นถ่ายรูปจะไปเลยเนาะ
ไม่เห็นมันมีรายละเอียดไม่มี
ออกทางเก่าแล้วครับออกทางนี้ก็ข้ามหนองบัวแดงไปข้ามเขาลูกนี้ไปกับเป็นชัยภูมิแล้ว
โอ้นู่นคนลงมา
เป็นบุญเต่า อ๋ออันที่รถจอดเนี่ยบอกใช่ครับ
ภูแลนคา
เพราะนี่ข้ามหนองบัวแดงไปกับเป็นบุญเต่าแหละเขาเพชรบูรณ์อีก190 โล
ฝนนู่น
ไหวไหว พอดี ที่แตกผมบอกไม่ต้องเหลือแหละ อ้าวถ่ายรูปให้เสร็จครับเดี๋ยวจะได้ออกไปนู่นเลย
ไปไหน
ไอ้มอหินเขียวไอ้หินขาวเพราะว่ามันต้องเข้าชัยภูมิอยู่แล้ว
อ้าวมันก็เสร็จแล้วนี่นะ ไม่เห็นมันมี
ถ้าวิ่งอย่างนี้ไปมอนี่กินขาวชั่วโมงนึง
ชั่วโมงนึงเลยเหรอใช่เหรอ จากนี้ไปชัยบูรณ์จากนี้ไปชัยภูมิมัน30 กว่าโลเองนะ
ไม่เห็นมันมี ไม่มีรายละเอียดอะไร
ภูแลนคา
เดี๋ยวผมว่าเห็นตรงนู้นเนี่ย
ฝนตกเลย
บานเลยชัยภูมิเนี่ยนะ
มือจะตื่นเลยครับ
ข้ามหนองบัวแดงไปหมู่บุ๋มเต้าเลยนะ
กลุ่มหินดึกดำบรรพ์ชมวิวสวยงามที่ผางาม
ข้ามหนองบัวแดงไปบุ๋มเต่าเลยนี่
อันนี้อำเภออย่างนี้
นี่หนองบัวแดง
หนองบัวแดงนะครับจังหวัดชัยภูมิ
ข้ามเขตหนองบัวแดง เออใช่ใช่นั่นใช่ใช่ถูกต้องเพราะว่า
วิ่งย้อนอยู่
มันห่างจากเมือง20 กิโลเอง
อ้าวกล้องนี้นานแล้วตั้งแต่รุ่นเดอะกล้อง
ภู
ภูแลน
ที่เขาทำวิจัยกันอยู่
ภูแลนคา อุ้ย โอ้โห
เข้าเมืองมันห่างเมือง20 กว่าโล
ครับ อุ้ย ปะฮะ โอ้สวยสวยสวย
กล้องผมเต่าร้อย
เอากล่องไงมาถ่ายให้แน่นะ
มาเนาะ
เอาคันไม่ภาพไง
มันอยู่ในอำเภอเมือง
ลำนี้ อำเภอเมือง
ไอ้ กล่องไงนะถ่ายดีๆกันว่า กล่องไงถ่ายดีๆนะ
โอ้โห มุมนี้ก็สวยครับมุมนี้
แบบเที่ยงเลย
โอ้โห
ผมตั้งแต่ว่าผมก่อนแล้ว
โอ้ยมันลงเพชรบูรณ์เนี่ยลง มาเพชรบูรณ์
หรือทางล่างอีกจันเห็นปะ
นี่
มุมเดียวกัน บ่เห็นเนาะต้องฟังนี้
ผมจ่ายไปก่อนแล้วกัน
จันวุฒิ ต้องฟังนี้
จ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยคิดกัน ของแก้มถามว่า
โอ้คนมา
รับตังค์หน่อยมีข้าวเลยเอ้ยกูกะจะเก็บเงินใส่กระเป๋าแล้วบอก คิดเท่าไหร่แล้วถวายเงินประมาณ100 กว่าบาทอะโอ้โห
เอาเห็นเตาด้วยดิ
คู่
แค่ ว่านะ
ผมว่ามันดี
คนเรา
มันเป็นหลวงตาเลย
ไม่ค่อยได้ทำบุญอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเขาก็หากินเนาะ
หนึ่งสอง
ถ่ายพร้อม
นั่นแหละครับนั่นแหละ
โอเคเอาคนเดียวลูกเดียว
เอามา
เห็นไหม
ออกมา
ให้ไวครับ
เร็วเร็ว
ให้ไวให้ไว
หล่นก็หล่นงนหรอก
เดี๋ยวก็หล่น เดี๋ยวก็หล่น โอ้ย แปลงคันนา
เดี๋ยวเบิ่งมุมมืด
มืดบ่
ว่า เอามืด
ฝนตกเลยครับแถวตรงภูเขา
เอามอง เอาวิโอแต่คนหน่อยๆเด้
ฝนตกที่ภูเขาแล้ว
จับไปเด้อจับไปเด้อ
จะมาเด้อเดี๋ยวฝนตก
ผมเป็นซูเปอร์แมนดิ ผมก็ไม่กล้านะ ผมพี่กลัว ความสูงเงี้ยหลวงพี่กลัว
โอ้โห
ให้ไปยืนอย่างเงี้ยฮะออกรุ่นไหนรุ่นตกมอบูรณคา
<laughs> ตกหมอกภูลังกาภูลังคา
ตอนที่ไปเนี่ยคือว่ามันจุด ข้างล่าง มองเฮ้ยไอ้หาระวังตกเลยตกไป
โอเคครับก็ บรรยากาศ ของภูแลนคาครับสวยงามมาก <coughs> แล้วก็จะได้เดินทางไปชัยภูมิต่อไปนะครับ นี่จุด ตรงนี้เป็นจุดลานกลางเต็นท์นะครับ จุดลานกลางเต็นท์ ภูแลนคา นี่ก็คือองค์พระพุทธรูปนะครับ องค์พระพุทธรูป ประจำ ภูแลนคา นี่เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิว เราพามาบนยอดภูเขาเลย จุดชมวิว วันนี้ก็ตรงกับวัน อาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม 2565 นะครับ